Ja, kan du plocka då? อุ้ย <laughs> ทับปะหัว อ่ะ เก็บ Två hand จับสองมือ Två hand อ่ะ Sitta in hink. เบาๆ สิลูก อ่ะ เก็บหัวมาด้วย อ่ะ ใส่ hink
Mamma plocka så.
Mamma ska plocka också. โอ้โห
Stolar.
Ja, jag stolar. อ่ะ plocka nu. Plocka nu. ใช้ได้ ความไวก็ใช้ได้ลูก โอ้ย เก่งเก่ง สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่มิวสะใภ้สวีเดนนะคะ วันนี้ก็พาลูกชายแล้วก็ลูกสาวเข้าป่าตามเคยค่ะ วันนี้ก็จะมาเก็บเห็ดดำนะคะ มาดูกันนะคะว่าแม่มิวจะเก็บได้เยอะไหมนะ ตอนนี้ลูกชายมาด้วย ตอนนี้หนาวไหมลูก ค่ะ ไปเก็บกันเลยจ้า มาดูกันค่ะ ว่ามันจะมีให้เก็บ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นสามีกับลูกสาวนะคะ สามีก็จะแบกลูกอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดินนะคะ เฮ้ย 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 เมย์ หนุ่มน้อยอยากจะเก็บเห็ดนะ หนุ่มน้อยเก็บเห็ด รีวิวก่อน เหรอ อ่ะ เก็บใส่ถัง เก็บใส่ถัง ใช้ได้นะคะ ท่าเก็บเห็ดค่ะ ท่าเก็บเห็ดลูกชาย เออ เก่ง พี่แม่เก่ง Kan du visa till mamma också? Varm เหรอ พ่อป๋าว่ามันร้อนไปนะคะ อ๋อเก่งมาก เดินค่อยเดิน
Kolla vilket stort svamp.
ได้ขยุหวังนะคะขยุหวังจ้า มีดอกหนึ่ง Ja, kan du plocka då? อุ้ย <laughs> ทับปะหัว อ่ะเก็บโฟฮัน จับสองมือ โฟฮัน อ่ะซิตาอิน ฮิง เบาๆสิลูก อ่ะเก็บหัวมาด้วย
Den.
อ่ะ ใส่หิ้ง ไป หาป้าป๋าต่อ นี่นะคะ เจอเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยจ้า แต่ว่ามันยังเล็กอยู่นะคะ ไม่ได้โตเนาะ แต่ก็จะพอเก็บไปผัด กะเพราหรือว่าไปทำซอสนะคะ เอามาให้ลูกชายแบบว่าได้เล่นนะคะ คือได้มาเก็บได้อะไรของเขาอะนะคะ ได้พาออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านเนาะ เก่งมาก พี่แม่แดโอโซ นี่แฮโอโซดอ อ๋อว้า เหยียบเต็มๆแล้วค่ะ <laughs> เก่งมากลูกเก่งมากเลยครับ นี่นะคะ แม่ก็จะเก็บตรงนี้นะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยไปตัดขาที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยลูกชายอยากมาเก็บด้วยนะ ไว้ นี่ค่ะ แต่ก็พอได้ผัดกินอยู่นะคะ นี่จ้า เป็นแบบเห็ดแห้งๆนะคะ แต่ก็เก็บไปทำ
Nej, blä, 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 Max.
ไปทำ กับข้าวกินนะคะ
Den är blä, blä, blä. Kasta den. Kasta.
3.
Mm.
เก็บนะคะ เล็กหน่อยนะคะ แต่ก็มาแล้วเนาะ เอาเก็บไปทำกับข้าวมื้อนึงก็ยังโอเคนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ อันนี้หญ้าเยอะนะคะ นี่ค่ะ ก็ถือว่ามีนะ แต่ว่ามันยังเล็กมากเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เก็บ อีกสัก 2-3 อาทิตย์นะคะ
Nej, nere. Där, nere. Så ja. Nere.
นี่นะคะนี่ก็พอโตหน่อยนะ
Ja, nere.
เราก็ เก็บเลยจ้า
Så ja. Där ja.
นี่ค่ะ
Ja, ja. Ta ner en sak.
นี่นะคะ เดี๋ยวแม่มิวก็จะเลือกเก็บไปนะคะ ให้ลูกชายเก็บกับพ่ออยู่ทางนู้นนะคะ เอาไป ผัดวันเนื้อมื้อนึงนะคะ
Ta ner det.
พอได้แบบเก็บไปแกงเนาะ อาจจะแบบได้ไม่เยอะนะคะ แต่ก็ ได้ไปแกงกินเอานะคะ อ๋อ เก่งมากครับ Ja, det är okej. Kan du sitta in här och plocka nu?
Big.
Ja, big, big, ja. <laughs> อ่ะเก็บใส่ลูกอ่ะเก็บดีๆครับ
Mamma Picasso.
Mamma ska plocka också. โอ้โห
Dola.
Ja, jag stolar. อ่ะ plocka nu. Plocka nu. อืมใช้ได้ ความไวก็ใช้ได้ลูก โอ้ย เก่งเก่ง เลือกดอกใหญ่ๆนั่นนะคะ นี่ค่ะ สงสัยน้ำมันไม่ฝนมันไม่ตกเนาะ มันไม่มีน้ำนะคะ มันก็เลยโตไม่โตนะคะ นี่ค่ะ ถ้าปกตินี่จะโตแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าฝนดีๆอะเนาะ อันนี้มันไม่มีฝนนะ นี่ค่ะ เสียงลูกสาวนะคะ ไม่รู้ปีนี้จะได้เก็บไหมเนาะ เพราะว่ามันเพิ่งเกิดกันนะคะ ถ้าหิมะมันมาเร็วเหมือนปีที่แล้ว ก็อาจจะไม่ได้เก็บนะคะเพื่อนๆ ก็เลยได้แค่แบบพอกินนะ นี่นะจ๊ะ <laughs> แห้งมากเลยค่ะ ไม่เก็บก็เสียดายเนาะ ดูสิคะเพื่อนๆ มันแห้งแบบ มันขาดน้ำจริงๆนะคะ มันแบบแห้งจริงๆอะ่ะ เลยต้องขอเก็บไปก่อนแล้วกัน <laughs> นี่เลยค่ะหยุมเดียวไปเลยนะ นี่ค่ะ แห้งค่ะ แห้งมาก ก็เลยเก็บไปเลยดีกว่านะคะ มัน คงไม่โตแล้วล่ะค่ะ ถึง ถ้าฝนไม่มานะ ถ้าฝน มันตกดีๆนะคะเพื่อนๆก็ มันจะโตไวเนาะโตแล้วก็เราคงได้เก็บค่ะ ถ้าไม่เก็บก็เดี๋ยวเผื่อหิมะมันมาแล้วเนาะ
Mamma.
Ja.
Det.
ก่อนจะมาใส่ด้วยนะคะ เอาทำดีๆสิลูก ทำดีๆ <laughs> ว้าว พี่แม็กเก็บได้เยอะจังเลยครับ เอาทำดีๆ โอ้โหบอกให้ทำดีๆ <laughs> ทำดีๆสิครับ Har du plockat mer? อืม ใช้ได้นะเนี่ย โอเค Gå till pappa, plocka mer.
Älskling, här var mack, mack, men det är smått.
Ja, det är små, jag vet. Jag tar bara stolen. Vi kan laga, vi kan koka en. พอแล้วยัง นี่นะคะ สามีจะเก็บไปนิดๆหน่อยๆนะคะ Vad med det, Bagge?
Akta, gå! Titta här är
ช่วยกันช่วยกัน
Ja. Va? Titta, kolla vilken fin svamp.
Kolla.
Mm, kolla.
Det.
Där ja.
จ้าและนี่ก็เห็ดที่เราได้มานะคะ แม่มิวก็มาตัดขาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอบ